400,000 บาทครับทุนการศึกษาครับคู่นี้ขอบคุณบัวหูสกลครับหอยหวานโคราชขอสุโขทัยโกบินโคราชนะครับแล้วก็บ้านมั่นคง678นะครับที่ให้การสนับสนุนและอีกหลายๆท่านนะครับเดี๋ยวเราจะเอ่ยไปเรื่อยๆครับพี่ลุงครับ
ครับ โอ้กระวันนี้ขอบคุณทางด้านของพี่ ดอกฝิ่นหัวใจมวยไทยด้วยนะฮะ
ครับ
จากบ้านมันคง678นะฮะ เอาแล้ว 1-2 เลยทางด้านของ Facebook นี่ครับเจ้าเหนือพยัคฆ์ก็ธรรมดาเสียเมื่อไหร่นะฮะ
กรรมการธันวุฒิรองอนุสรณ์ สูงแล้วครับ
โอ้โห
นักมวยที่เกือบเท่าครับอายุ 15 แต่สูงขนาดนี้
เกือบเท่านะ 15ถ้าอีก2 ปีไปห้ามเนี่ย
โอ
ก็ค้งจะแหงนหน้ามองนักมวยทั้งคู่แล้วฮะ
แน่นอนฮะอาจารย์ธันวุฒินี่เกือบ180นะครับส่วนสูง
ครับ ราวุธเรืองรองอนุสรณ์นี่ก็
ส่วน
โอ้โหดูครับ เจ้าประจำจากศึกท่อน้ำไทยนะฮะ ดูขยับเข้าไปนะ กลับทางด้านของ Facebook นะวันนี้ต่อยในบ้านครับ Facebook นะ นี่เตะเจาะครับพยายามเจาะ ในทางด้านของเหนือพยัคฆ์
กำลังใจเยอะด้วยครับทั้งสองมุมเลยครับ
นี่จากติ๊กอุบลหรือนี่อัตพลกาแก้วนะ นี่จากอุบลราชธานี นี่วันนี้มีทางด้านของ นี่นักมวยที่ชื่นชอบก็สันติภาพ สิทธิอุบลนะ โอ้โหลูกหนัก หนักเจอหนักแล้วครับอย่างนี้นะ ดูว่า ใครจะรับการชูมือขึ้นฟ้านะฮะ ยกแรกนี่เสียงเชียร์นี่ก็หึม
ก็หึมทั้งคู่ครับ
ล็อกบนล็อกนี่ก็เริ่มโบกไม้โบกมือนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นเพชรพยัคฆ์ก็เสียงกระหน่ำเลยเสียงนี่ก็หึมไปหมดแล้วครับในเวที
โอ้โหอึ้งไปหมดแล้ว ดู อย่างนี้นะ ขยับเข้าไปนะเตะเจาะครับพยายามเจาะแล้วครับทางด้านของเหนือพยัคฆ์นะ เฟซบุ๊กสวนคืนนะคุณมาผมไปบวกกันแล้วครับครับยกแรกกันมานี่ก็ ไม่มี เหยาะแยะนะ ไม่มีทักทายถามข่าวเอาของจริงมาว่ากันเลยนะ โอ้โหยกต่อยกทีต่อทีดอกต่อดอกนี่ใครยุบอะ ฟิตไม่ดีซ้อมไม่ถึงนี่ก็ 400,000 บาทนี่ จะอยู่ที่อุบลหรือจะอยู่ที่สารคามนะ
นี่แค่ยกแรกนะคุณลุง ไม่ถามใจกันเลยครับว่าเสียเวลาครับมวยคู่นี้ คุ้มค่ากับการรอคอยครับทุนการศึกษาถึง 400,000 บาท
โอ้โห เอาแล้ว มาแล้วเอาละสิใครยางใครยางใครดีกว่ากันนะ โอ้โห ไล่แขนไล่ขาสู้ครับ ตีไม่ได้กรรมการจับแยกครับ จบยกที่หนึ่งครับยกที่สองนะครับ บนเวทีครับท่านผู้ชมนะ ชิง400,000นะ แดงนี่กาฬสินธุ์น้ำเงินในอุบลนะฮะ ใครอยู่ใครไปรางวัลพิเศษก้อนโตนี่จะไปอยู่ที่ไหนนะ
ครับอีสาน
จะไป
ภาคกลางกับอีสานตะวันออกครับคุณรุ่ง
อุบลนี่อีสานเหนืออีสานเหนือนะ
มันเหนือมันใต้ไม่รู้มันออกยังไงฮะ
อีสานใต้ อุบลอีสานใต้ฮะท่านโทษนะ แดงนี่ในโซนอีสานตอนกลางนะ โอ้โหใกล้เคียงแล้ว จนถึงเวลาขณะนี้นะ โอ้วันนี้นี่ต้องยอมรับว่า สองค่ายนะ นี่มาตรฐานสุดๆนี่คือเพชรเม็ดใหม่ของ ศึกเกียรติเพชรนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของนวพลไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ Facebook ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเหนือพยัคฆ์ ทั้งคู่ครับ ป๋าชุนนี่จับตามองอยู่แล้วนะมวยคู่นี้นะ ดูครับ นี่ขยับเข้าไปทางด้านของ Facebook โอ้ยแข้งขวามาโดนศอกคืนนะฮะ400,000อยู่ไหนครับ400,000โอ้
ไม่รู้ยังเหลือเวลาอีก400,000จะไปทางไหนก็ไม่รู้ครับ
เสียบมา จับมาจับ นี่รัดคล้องมา ตีไม่ได้ครับกรรมการแยกก่อน นี่กรรมการธนวุฒิเรืองร้อนอนุสรณ์ครับบนเวทีนะ ขยับเข้าไปเสียบด้วยเข่าครับเฟซบุ๊ก ขวางเสียบ ประเภทว่าแกล่งทั่วแผ่นด้วยกันทั้งคู่นะ
เฟซบุ๊กนี่ทรงเดิมครับเดินเข้าหาขยับเข้าไปส่วนทางด้าน เพชรพยัคฆ์ก็ต้องบอกว่าการเดินการรับของเพชรพยัคฆ์นี่วันนี้สุดเนียนเลยครับ
วันนี้เป็นเจ้าเหนือพยัคฆ์นะเหนือพยัคฆ์สิทธิ์จ่าติ๊กนะ นี่จากวารินชำราบจังหวัดอุบลนะเอาเสียบ กดมาตีได้หรือเปล่าครับเฟซบุ๊กเสียบเข่าเสียบคืนครับ
อย่าแต่งตัวนาน
ให้มาให้มาให้คืนเลยครับ
อย่าแต่งตัวนานครับมวยเข่านี่ท่าไหนก็ต้องตีครับตีให้ได้ พยายามยกสองนะฮะยังไม่ใช่ยก3ยก4แต่เข้มข้นเหลือเกินครับมวยคู่นี้
โอ้โห
ซ้ายกับขวาแลกกันครับ
ขยับเข้า ดูใกล้ๆนะ นี่ครับโดนกินเปล่าไปทีนึงครับทางด้านของเหนือพยัคฆ์
แม่มันถูกคู่จริงครับคุณลุง
นี่คือของขวัญปีใหม่ ที่โปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรมอบให้สำหรับพี่น้องชาวภาคอีสานเลยครับ
107 ปอนด์
โอ้โห เสียบ ขวางหน้ากากบาทแล้วครับทางด้านของ Facebook โดนเข่าไปก่อนแล้วชิงตีก่อนเสียบคนละทีใครเจ็บ
ได้ ทั้งคู่
ใครเจ็บครับมีคำถามแล้วครับแบบนี้
ได้ทั้งคู่
มาสิ โอ้โหเจ้าประคุณรุนช่อง วัดกันอีกรอบนึงครับพลังการจบยกที่2ครับ
ยกที่3มาแล้วครับคุณลุงครับ
มาลุยต่อเลยครับ คู่นี้ สู้กันที่พละกำลังเลย เสือเข่าด้วยกันทั้งคู่เลยครับ มา ไม่ได้ไม่ชัดเจนกันชุดนี้เอาใหม่เอาใหม่ เอาไปสู้กันใหม่ครับ นี่พยายามเตะเจาะเข้าไปกันตรงนั้นของเฟซบุ๊กหมัดมาแข้งคืนไปเสียบเข้าไป ลากมาตีได้หรือเปล่าครับขวางหน้าครับเฟซบุ๊กแทงขวาครับขวาอีกไม่ได้มีสวนคืนครับเหนือพยัคฆ์
กางเกงสีแดง Facebook ครับกางเกงสีน้ำเงินเพชรพยัคฆ์ครับท่านผู้ชมครับ เอาเหนือพยัคฆ์ครับไม่ใช่เพชรพยัคฆ์เหนือพยัคฆ์
ดูครับ นี่ขวางหน้าขวางหน้าโอ้โหนี่ครับ
โอ้
ครับ
ลูกแทง
วันนั้น
ลูกแทงลูกคาครับลูกแทงแล้วคา
วันนั้นที่ต่อยที่สนามมวยช่องเจ็ดสีก็
ทรงนี้ครับ3
ทรงนี้เลยครับ
ยกยังไม่รู้เรื่องมายกรู้เรื่องกันยก 4ยก 5
ยังไม่รู้เรื่องครับ โอ้โห นี่ครับ
ใครตีก่อน
เชื่อผู้บรรยายเชื่อว่าป๋าชุนต้องรออยู่ทางบ้านเลยนะ
โอ้
โอ้ หนึ่งความภาคภูมิใจเลยครับ ผลงานการจัดของศึกช้างมวยไทยเกียรติเพชรนะ นัดต่อไปที่นู่นครับแม่ฮ่องสอนครับ นี่อำเภอสบเมยแม่ฮ่องสอนนี่27นะ โอ้โหดูครับมาสิมาคนละที มาศอกมาครับ ใครกินใครนะคีบได้ครับเสียบเข้าไปโอ้โห
จังหวะโกแล้วแทง
เสียบแล้วคาเสียบเข้าไป
ทำดีทั้งคู่
เสียบคืน
ทำดีทั้งคู่
โอ้โห มาสิ เสือใครคือเสือเข่าตัวจริง
โอ้ โห
โอ้
แม่สุดยอดครับ ก็คู่เอกดีๆนี่แหละครับท่านผู้ชมครับกับโหนแล้ว
อ ลังการงานสร้างนะคู่นี้นะ สมกับชิง400,000นะ สมกับชิง400,000นะแยกก่อนน้องครับแยกก่อนแยกก่อนแยกก่อนปล่อยมือครับ ลุยต่อครับ ลุยต่อ เข้าไปโดนศอกมาแข้งมาเข่าคืนไปเสียบเข้าขวากับเฟซบุ๊กแทงเข่าซ้ายคืนครับเหนือพยัคฆ์
เกมจะเป็นเกมเข่าซะส่วนใหญ่ครับอาวุธอย่างอื่นนี่ต้องเก็บแล้วครับคุณลุงครับอาวุธอย่างอื่นเก็บแล้วครับ
โอ้โห ปักด้วยศอกนะครับ แทงเข่าขวาหนึ่งครับเฟซบุ๊กแทงเข่าซ้ายครับเข่าขวาครับเฟซบุ๊กแทงขวาคาไว้อ้าวไกลเชือกน้อยหนึ่ง ไกลเชือกหน่อยนึงครับโอ้โหไม่หยุดจริงๆนะฮะไม่หยุดจริงๆครับมวยคู่นี้นะฮะ โอ้
แรงนะ
เจ้าพระคุณเอ้ย
มันมีคำถามว่าแรงนะครับแรงใครจะอยู่ได้ครับจนถึง5 ยกเนี่ย
ใครต้องถามแล้วครับ ว่าใครเติมมาเยอะกว่ากันครับน้ำมันนะ ดูครับ ดูเขาใส่กันนะ ช่วงปลายยกแล้วช่วงปลายยกที่หมดยกครับ
โอ้
จบยกที่3นะครับ เรามาจบยก4
น่าจะเป็นในล้วนๆน่าจะเป็นเข่าล้วนๆแล้วครับคุณลุงครับเพราะว่าสี่เนี่ยถ้ามีเข่ามันต้องมีเหลี่ยมมาช่วยครับต่างฝ่ายต่างล็อกแล้วตี แม่ก็ระวังครับระวังกลัวจะโดนเหลี่ยมครับแต่เข่าเนี่ยสู้ได้เลยครับต่างฝ่ายต่างสู้กันครับ นะฮะเฟซบุ๊กเดิน ยังเหมือนเดิมครับยังเดิมเฟซบุ๊กเกาะแล้วตี แม่การป้องกันตัวก็ดีครับ เหนือพยัคฆ์รอตั้งรับเข้าไป ตีเข่าขวา คืนด้วยเข่าขวาตีขวาคืนด้วยซ้ายตีเข่าขวาคืนด้วยซ้ายตีขวาตีขวาเบิ้ลคืนซ้ายเบิ้ลซ้ายเบิ้ลขวาแรกครับเข่าขวาเอาต่างฝ่ายต่างโดนแล้วคุณทำได้ผมก็ทำได้นะครับคุณลุงครับ
ใครยุบครับมีคำถามนะแบบนี้นะ มันถึงฎีกาแน่นะ โอ้โหดู เสียบ เนื้อเลยครับ
โอ้ลูกสลัดแข้งขวาเมื่อสักครู่นี้
ว้า ตีเข้าไปครับ เสียบเข้าไป
โอ้
โอ้โห
มื อไม้ชักเริ่มเปลี่ยนทางแล้วครับมือไม้ชักเห็นแล้วครับว่าสลอนไปทางไหนครับให้ดูกันเอาเองเข่าขวามาสะขวาแรกขวามาขวาแรก
โอ้คืน เสียบ มา อุบล ใกล้เชือกใกล้เชือกเอาใหม่ครับ เอาใหม่ลุยต่อครับ Facebook ไปต่อแล้วครับ Facebook แข่งมาครับ ดูขวางเสียบเข้าไปครับ แลกเข่ากันมุมนี้ครับคนละทีนะฮะ
ดูยากจริงๆครับคุณลุง
มุ่งสู่ทางตรงเลยครับแบบนี้นะฮะ
ดูไม่ออกแล้วครับ นี่ยังยกสี่อยู่นะครับ
ยกที่สี่ เราการบุกลงมานิดหนึ่งครับร่างของ Facebook นะฮะ
ดูช็อตนี้ใครจะได้ครับ แล้วก็ เริ่มระวังตัวมากขึ้นเลยครับอาวุธออกได้แต่ก็ต้องมีช็อตระวังตัวครับหมัด 1-2โหนมาโหนมา
มาเดิน ขวามาเสียบ
โดนเข่าขวาเสียบก่อน
ชิงแทงก่อนเลยฮะ
โอ้โห
ชิงแทงก่อนเลยฮะ
โอ้โห
15 ปีเท่ากันนะมวยคู่นี้นะฮะ
ส่วนสูงแตกต่างกัน3 เซนนะคุณลูกนะ เฟซบุ๊กนี่170 เซนติเมตร ส่วนทางด้านเหนือพยัคฆ์นี่167 เซนติเมตร มาใช้จังหวะฝีมือจับหัวแล้วมีในแล้วครับเข่าขวาแลกกันคนละที่ บิดออกไปขวาแรกกับซ้ายแรกเอา อ้าวหมดยกครับหมดยกหมดยกหมดยก
หมดยกสี่ครับหมดยกที่สี่ท่องไว้ในใจน้อง100,000 100,000
ท่องไว้เลย3 นาที 100,000เนี่ยท่องไว้เลย โต้ทุกดอกเหมือนกันครับ เหนือพยัคฆ์พยายามถึงตัวพยายามออกอาวุธสู้ แข้งขวาคืนด้วยแข้งขวาเอายังมีเวลา
ดู นี่ครับ ต้องยอมรับ นี่คือมรดกเพชรเม็ดใหม่ ของศึกเกียรติเพชรเลย
เขาเรียกว่าดังชั่วข้ามคืนครับมวยคู่นี้
ใครแพ้ใครชนะเนี่ยก็ โปรแกรมในยาวเหยียดแน่นะ
ครับแน่นอนฮะ
อยู่ในสายของเกียรติเพชรนี่ไม่มีตกล็อกแน่นอนนะ ดู สับมาไม่ครับ
ทีมงานสั่งให้เหนือพยัคฆ์ขยับก่อนครับออกก่อนแล้วได้เปรียบครับมวยคู่นี้
โอ้ไม่เอาแล้วครับ
ต่างฝ่ายต่างไม่เอาครับยืนกัน 3 เมตร
พอใจในผลงานที่ทำมาแล้ว
กรรมการทันวุฒิบอกยังไม่พอใจครับกรรมการยังไม่พอใจครับ
ธนพุทธเอกรอนสอนครับบนเวทีนี้บอกว่าใกล้กันหน่อยน้องนะ ขออีกสักชุดนะ พี่ขออีกสักชุด ใกล้นิดนึงแล้วนักมวยก็ พี่เลี้ยงทั้งสองฝ่ายก็มั่นใจนะ
มั่นใจครับสั่งให้ระวังแล้วครับ นักมวยก็
ต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคิดผิดแน่นะ
แน่นอนฮะ นักมวยก็ต้องเชื่อทีมงานด้วยครับแต่ว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคิดผิดแน่นอน เดี๋ยวเราเข้าไปลุ้นคะแนนพร้อมๆกันครับปลายยกสุดท้าย ผลงานก็เป็นที่ประจักษ์กับสายตาแล้วนะครับ
หลังจาก ผลการชูมือก็โปรโมเตอร์ผู้จัดการแข่งขันและตีสุวรรณนะ
ครับ
นี่จะขึ้นมอบ
400,000
นี่400,000ให้กับผู้ชนะนะ
พี่เลี้ยงก็มั่นใจทั้งสองฝั่งครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งเฟซบุ๊กหรือว่าฝั่งเหนือพยัคฆ์ แต่สุดท้ายก็อยู่ที่ผู้ตัดสินครับ
เริ่มเขาดาวแล้ว นี่ทั้งคู่นะ
ก็เวลาที่หายไปประมาณ1 นาที ซึ่งนักมวยก็ทราบดีนะครับว่า ก็ทำก็ต้องดูให้คะแนนในใจตัวเองไปด้วยแหละครับ มีเวลาแต่ยังไม่มีใครกล้าเข้ามาเพราะว่ากลัวเพลียงพล้ำ อ้าว ทีนี้ไปลุ้นคะแนนครับคุณรุ่งครับไปลุ้นคะแนน ชันวุฒิรังรองอนุสรณ์ มีสิทธิ์สับกับชูมือ รับใบที่2ขึ้นมาแล้ว และใบสุดท้ายใบที่3แล้วธันวุฒิหันไปทาง
แด
ฝั่งแด
ง
ง คุณตีสุวรรณครับเชิญครับ ให้เกียรติขึ้นมอบ 400,000 บาทครับเป็นทุนการศึกษาครับคุณตีสุวรรณครับ